สามร้อยปลายสอบ
โอ้เฮ็ดนานอันใดคือได้สามร้อย
กันปีแม่ได้ ปีมันงามมันแม่ก็ได้หันหาร้อยถูกไหม
จะจ้างคนเบิดหลายอยู่บ่
คนบักหลาย
สามสิบล้าน
จ้างเบิดสามสิบล้านเออ สบายดีพี่น้องมื้อนี้อันมาแต่พาเอื้อยไปเอาแมงคามมาแต่ตกปลาแล้วก็มาเห็นรถเขาเจ้าเกี่ยวข้าวเห็นธงแรกก็เบิ่งแล้วพี่น้องมาอีกเห็นอีกธงหนึง <laughs> ใกล้ๆกันเพราะว่าบ้านเขาเจ้าเขาเจ้าเกี่ยวข้าวแล้วข้าวสุกแล้วเลยเริ่มเกี่ยว
มันเป็นอย่างไร
ทางนี้นะเขาเจ้านิยมใส่รถเกี่ยวข้าวหลายเนาะ
แม่
บ้านเฮานะเขาเจ้ายังบ่ฮู้ว่าเอารถเกี่ยวข้าวเกี่ยวกับเอารถปั่นข้าว ปั่นนะตัวใดมันสิคุ้มค่ากว่ากันเขายังบ่ฮู้พี่น้องแต่ว่าเฮาเฮาเองก็หาก็ฮู้มื้อนี้เฮาลองไปไล่เบิ่งนะ
มันเป็นอะไร
ข้าวหนึ่งร้อยกระสอบนะเอารถเกี่ยวกับเอารถปั่นนะเลื่อนกันราคาเพียงแต่ หนึ่งพัน บาทนึงพี่น้อง
รถเกี่ยวใครกลัวบ่
รถเกี่ยวใกล้กว่าเพราะว่าเฮาบ่ได้จำเป็นต้องลงไร่นาเฮาบ่จำเป็นต้องจ้างคนงานเฮา
อันนี้บ่ได้รวมกับเราจ้างคนงานติ
บ่จำเป็นต้องเสียเมื่อย เอ้ยบ่ได้รวมหยังเลย
อันนี้คือว่าประหยัดกว่าเนาะ
ประหยัดกว่ากันหลายพี่น้องเอ้ยเสียอย่างเดียวเด้อ เสียเพื่องบ่ได้เพื่อง
พี่น้องฝั่งไทยบอกว่ามันเกี่ยวแล้วแล้วเอาขาดมาเกาะเขี่ยเขี่ยโลด
ก็เอาก็ได้คันเฮาดูเนาะ
อืม
คันแบบว่าเฮายังอยากเอาเพื่องหั้นนะแต่ว่าเรื่องความคุ้มค่านะรถอันนี้คุ้มค่ากว่าอันรถปั่นพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาบ่ได้เกี่ยวเองแล้วก็ มันก็เลื่อนกันเพียงแต่พันบาทนึง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออแล้วปุ๊บ
แล้วบอกกัน
อ่าไปเบิ่งแล้วมันมาใกล้แล้วปุ๊บ
เอื้อย อยากได้เยอะ
ได้มันมันสบาย
อยากได้แล้วมันสบายว่ะบ่ได้คิด
อยากให้มัน
บ่ได้คิดเรื่องธุรกิจหยังเลยมีแต่คิดว่ามันสบาย
สบาย
อยากได้อยู่แปะ เป็นหยัง บ่มัก อย่า เออมันอยากคือต้องเดินนี่เนาะ มันใบมีดมันอยากคือเครื่องตัดผมนี่
เออ
นี่นะ เห็นบ่ใบมีดมันน่ะคือเครื่องตัดผมอีพ่อนี่
เออบ่เห็น
ไม่ยาก
ใช่ไหมมิด
แต่เบิ่งมันมันมาอีกอยากคือเครื่องตัดผมนี่
มันไหลดิเนาะมันเอาปากขาบเอาขาบเอาเลย
มันหนีบแก๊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 บอร่อย แม่น อันนี้นะเฮาถามเพิ่นแล้วพี่น้องราคาค่าอันเกี่ยวข้าวนี่นะกระสอบหนึงนะเขาเขาไล่เป็นกระสอบเนาะบ่ได้สนว่ากิโลอิหยังเลยพี่น้องกระสอบใหญ่ๆกระสอบประมาณนั้น
กากระต่าย
กากระต่ายเนาะ อันนี้คือบ่ได้ใส่กระสอบซะคือเอาใส่รถรถ
เขาใส่รถ เขาใส่รถใส่
สงสัยสิไล่เป็นกิโลอยู่อันนี้นะ
ถ้าบ่ถามเขา
แม่นแต่ว่าคันไล่เป็นกระสอบนะเพิ่นว่าสอบละสี่สิบสามบาท สี่สิบสามบาทน้อยหนึง ก็
บ้านเขา
บ้านเฮานะตอนนั้นได้ยินว่าหกสิบบาท <laughs> แต่ว่าก็บ่บ่แน่นอนดอกพี่น้อง
นี่นี่
มันมันเป็นราคาเก่าเนาะ ถ้าเป็นเงินกีบก็สอบละสักแปดพันพี่น้อง สักแปดพันกีบหรือว่าสองหมื่นแปด
บ้าน จะทำรถไม้ราคา
แม่นรถก็เริ่มหลายขึ้นเรื่อยๆแล้วจะน้อยเอื้อยก็ซื้ออีกแต่บ้านเฮาก็มี
ว่าจักรถฟันเขาให้หมดพ่อ
ว่านี่
แม่น่ะเป็นตาย่านมาก
เด้น่ะมันเป็นคืออะไรนะ
ญาติจะรถที่ดม
ย่านรถเกี่ยวข้าว
ก็ยังอยากจะแบบรถมันจะอยากมันหวดเข้าไป เออแต่มันหวด
พวกขี้ดื้อก็โม่มันย่านย่านรถเกี่ยวข้าว รถอันนี้นะเขาเจ้าก็บางเทื่อเขาเจ้าก็บ่ได้ซื้อเบิดดอกเพราะว่าอันบริษัทคูโบต้าอยู่ลาวเขาเจ้าก็ให้ดาวคือกัน
เออ
ดาวประมาณว่าแสนหนึ่งสองแสนนี่นะเขาก็เอามาใช้ได้
เออ
คือช่วงอันยามแล้งช่วงบ่ได้เกี่ยวเขาเจ้าก็บ่ให้ผ่อนผ่อนเฉพาะช่วงอันหน้าเวียก คือช่วงเกี่ยวข้าวหน้าแซงกับช่วงเกี่ยวข้าวหน้าปีคือนั่นแหละ คันเราจอดไว้ซื่อๆก็บ่ได้ผ่อนก็มีนโยบาย ก็ที่สำคัญก็คือพวกเครื่องจักรเฮ็ดไร่เฮ็ดนานั่นนี่นะรัฐบาลลาวบ่ได้เก็บภาษีพี่น้องนำเข้าแบบภาษีแบบต่ำที่สุดคือรถไถนานี่
เออ
ก็เลยเฮ็ดให้ราคามันก็เออ
เออดี ดีนะ
ราคามันก็บ่สูงบัดนี้
หลับดีจ้ะ บ่ได้เสียบ่
เขาเจ้าว่าบ่ได้เสียภาษีเขาเจ้าว่า เห็นใน Facebook พี่น้องแต่ว่าเอาไปเช็คเบิ่งราคารถแทรกเตอร์อยู่ลาวกับอยู่ไทยก็ราคาส่ำกันมือหนึ่งนะ แต่ถ้าเป็นมือสองก็อยู่ไทยสิถูกกว่าเพราะว่ามันหลาย อันนี้เนี่ยเวลาสอบเนี่ยน่าสิตีนมันเนาะ ตีนมัน
โอ้ ก็โส
เออโซมัน ตีนมันนั่นแหละเฮาเอิ้นตีนมัน
เออตีนมันอะโส
ตีนตีนมันนั่นภาษาไทยเอิ้นตีนตะขาบแต่บ้านเฮาเอิ้นตีนขี้เข็บ <laughs>
แต่อยากขา เรียบ
แล้วสิเกี่ยวให้นี่แหละก็ให้นี่บ่ให้ทางล่างเฮานี่บ่
แม่งเลยตั้ง
อยู่นี่นะเฮามาสามปีแล้วพี่น้องเพิ่นเอารถเกี่ยวเกี่ยวเอาเบิดบ่ได้อันเอาคนเกี่ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งถามเบิ่งเจ้าของนาก่อนพี่น้อง เจ้าของนาเพิ่น
เอาคอยเอาอันนี้ไปทางเขาฟ้องเอา
เออใส่กระถางฟองเอาบ่
ทางเขาน่ะมีแต่ที่สามสอบ
เอาเห็นเจ้าเกี่ยวเอารถเอาเกี่ยวเอาคูปีเนาะนี่นี่เนาะ
อ่า
มันคุ้มกว่าบ่กับรถอันนั้น
ฮะ
รถอันนี้กับรถอันนั้นตัวใดคุ้มกว่ากัน
กัตนี้แล้วมันสบายตอนนั้นเขายังได้
เออ
ได้ได้ได้ทอดได้มัดได้กู้ได้คน
บัดแท้มันแพงนี่เนาะ
ม้อนี่คนเดียวยามัน นี่แบบบาทเนาะ เออ
อืม
คนเดียว
อีแม่เราเว้าถูกพี่น้อง <laughs> แม่นแล้วเนาะเพราะว่ารถอันนั้นก็บ่แม่นถูกๆเด้อันร้อยกระสอบเขาเจ้าก็เอาเจ็ดสอบพุ่นเนาะ
แล้วโลด ยามัน เออ เออแพ้
มาไล่เบิ่งแล้วก็ลื่นกันพันพันบาทนึงเด้เฮาไล่เบิ่งนะ
เออไล่เสียนะโคตรที่บัตรว่านี่ไข่กว่าอีก
วันนี้ใครกลัวเพราะบ่ได้จ้างคนเกี่ยวแล้วก็บ่ได้เกี่ยวเอง
อ่า เอาแต่มันไล่ไล่ไล่เพื่อฮุบมานั่นนะ
มันเหี่ยเด้มันเหี่ยอยู่บ่แม่
แต่ธรรมดา
ธรรมดาเนาะมันก็ปกติเนาะ
แต่เฮียอยู่ แต่จมว่ารถเฮ็ดไปแล้วคนเฮ็ดยังเฮีย
<laughs> เบิดทงบ่เบิดฮอดกระสอบดอกเนาะเฮาว่า
เออ
บ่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 เหี่ยฮอดกระสอบดอก
อย่ามันแต่คนเขาเฮ็ดยังเฮีย
เออ
แม่นความลาวเนาะ
เรื่องมันแล้ว
<laughs> ไว้ให้ไว้ให้นกให้หนูกินแน่เนาะ
เออ โอ้ยบ่ฮอดฮอดสิบนาทีแล้วแล้วแล้ว
เออ
ให้นาให้เดียวนะ อันนี้บ่ได้ยากน้ำเพิ่นบ่ข้าวน้ำบ่ได้ทน บ่หรือว่าเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำมันคนบ่หลายเนาะ
บ่หลาย เอาบ่ได้เลี้ยงหลายเออ
เออแล้วแล้วนะเจ้าบัดนี้
เออ ยังทองนึงได้นะผักคอหวยนะ
อ่า เกี่ยวข้าวมือเดียวแล้ว <laughs>
อืม ยังทองนึงผักหวยนั่นยังเสียอยู่
แต่ เออ
เอาเงินนะ
เกี่ยวแล้วแล้วบัดนี้เนาะ
เออเอาไปแล้วสองทอง
เราจะเอามาถอกอยู่นี่ไปตัก เออยังให้ยังให้ให้ตัวนี้อีกฮะ
เอาท้องค่ะ
เสียอยู่
บ่ได้ท้องค่ะ
บ่ยังให้นี่นะสิให้นี่
ยังบ่ทันเต็มตู้ ใช้ตู้
เทถังมัน
ตู้นี่แหละ
น่าสิใส่ได้ต้นนึงเนาะถังมันนะ
เลือดละน้อยคันนี้แหละ
เออหน่อย
คันรถ รถรถเกียร์อยู่ว่าหวยบางนั้นน่ะคันใหญ่
เออพี่น้องเพิ่นเอามาถอกซะนี่มันกับข้าวลีบมันก็มีอยู่บ่ ข้าวแบบมันใจร้อนอะนะข้าวลีบ
หน้าคนกัน
คนกันเนาะเรียกมาคนกัน แต่ว่ามันสิมีเฟืองหน่อยหนึง
ยามัน
มันก็ปกติเนาะบัดเฮาไปซีโรงสีมันก็แยกเองมัน
ถ้าแต่บ่ได้ แม่น
เรื่องข้าวลีบ
ตั๊กแตนหลายๆข้างในออกบ่ได้เขามาถอกมันตั๊กแตน
ใช่ เอ อตั๊กแตนน่ะนะพี่น้องมันหลายๆเนี่ย โอ้
เขาบ่มีคนเขาเอารถเกี่ยวคู่ปี
เรามีคนมายามดำด้วยค่ะ
เออ
ย่ำดำข้าวจ้าง
เออ
จ้างคนในบ้านนี่ละ แล้วเกี่ยวกับแกเอาบ้าน
เขาเจ้า
มา
แต่พออันอยู่อัน
บ้านไทย เรามัน
ฝั่งไทยเขาเจ้าจังเอารถเกี่ยวเกี่ยวเอาเบิดเนาะมันคุ้มค่ากว่ากันเนาะ
อืม
อืม
ยามเกี่ยวเขาบ่สอนเขาหรอก
เฟืองเด้อเจ้าบ่ได้เอาบ่
เครื่องกะก็บ่ได้แล้วเนี่ยนี่เอาเชือกก็เอา
เออ
ก็ได้ก็เอาก็บ่ได้ก็ยาก
หากถ้ามันก็เอาก็สิบ่ได้หลายส่ำมันรถปั่นเนาะ
ทางนั้นนี่ก็ก็ได้ อืม
ก็เอาได้ก็
ไว้กว่าเนาะ
เออ เวลาอยู่รถปันรถเครื่อง
เพราะว่ามันเหยียบเด้มันเหยียบเหยียบเหยียบลงที่ดินนำ
อะไรบ่ได้
ก็ได้ได้บางส่วน
ได้บ่ได้ก็รถ จักมือ สองมือสองแดดสองแดดยังมือนะ
เออ
สองแดดกับเวียดนามโพโพโลเวียดนามโคโลโคโล อยากสองแดดมันมือสองแดด
ง่ายเนาะ ได้จักสอบของเขาแต่ละปี
มันก็ได้สองร้อยบาท
อ๋อ
ป้าโอ้ยป้าแทงกันเนาะ เขาฮอดหน้านะ
ยังหน้านั่น
เฮ็ดนาจักคนบ่แม่
ยังผ่าสวยยังหน้า
ในสองเลย
เจ้าเจ้าเฮ็ดนาจักคน
สามไปลูกนี่แหละสาม
ป้าเอาไปไว้ใส่ไปเขา
พ่อลูกแม่ลูก
ขายบ่
ไปขาย
ปีหนึ่งได้จักล้านบ่แม่
หาหกสิบถูกแล้ว
ป๊า เฮ็ดนาแล้วรวยนี่แหละเฮ็ดนาแล้วรวย
เขาก็ได้ฟังเขาก็ได้สี่สิบขาย
ป๊
สรุปปีหนึ่งจะได้จักสอบป
เลยได้
า
ระมาณสองร้อยสามร้อย
สามร้อยไปสอบ
ป๊า เฮ็ดนาแนวใดคือได้สามร้อย
กันปีแม่ได้ ปีมันงามมันแม่ก็ได้หันหาร้อยถูกแล้ว
จะจ้างคนเบิดหลายอยู่บ่
คนบักนับ
สามสิบล้าน
จ้างเบิดสามสิบล้าน เออ
จ้ะ
ได้ปีงามน่ะได้ห้าร้อยสอบ อ๋อ
ปีมันบ่งามกับสาม
ยอม
ยอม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 
ร้อยสามร้อยปลายสองร้อย
เจ้าคือเก่งแท้ ได้ได้ไหม มากับกับ
<laughs> นี่แหละ
แล้วเบิ่งรถเกี่ยวเขาบ่เคยเห็น
บ้านเรามันบ่ค่อยมีรถเกี่ยวข้าว ปีละเทื่อเนาะ
เริ่มเกี่ยวปีนี้แม่บ่มีคน
เออ เราว่า งานเราบ่มีคนหลายเราก็เลยเอาเกี่ยวเกี่ยวกูปี สอบละ ยี่สิบแปดพันกีบพี่น้องเอ้ยค่าเกี่ยว เพิ่นบ่ได้ติดเป็นน้ำหนักอยู่บ้านเรานะมีแต่ไล่เป็นกระสอบคืออยู่ฝั่งไทยนี่เห็นพี่น้องคอมเมนต์มาว่าไร่ละหกพันบาทพี่น้องแต่ว่าอยู่บ้านเรานี่น่าสิถูกกว่าอยู่ น่าสิถูกกว่าอยู่ทางฝั่งไทยอยู่ค่าเกี่ยวข้าว มันก็เหี่ยอยู่เด้เนาะหากก็สิบ่หลายปานใดเด้พี่น้องตัวมันเหี่ยกะแบบอยู่นำแจไร่แจนานี่แหละเวลาเพิ่นนั่นจอดรถจอดหยังนี่มันก็สิเหี่ยแบบนี่แหละบางเจ้าของนาบางเจ้าเพิ่นเห็นเพิ่นก็ตกใจแล้วเพิ่นบ่เคยเกี่ยวว่าป๊าคือมาเหี่ยหลายแท้ก็เลยแบบก็เลยบ่กล้าเกี่ยวหั้นนะก็เลยอั่นเกี่ยวเอาเองเลยบ่ยอมเอารถเกี่ยวหลายเด้พี่น้องบางแจก็เพราะว่าจังหวะเวลาโง่เวลาหยังหั้นแหละแล้วก็ที่สำคัญก็คือแบบทักษะคนขับนำบางคนเพิ่นมีประสบการณ์หลายก็สิเหี่ยบ่หลายพี่น้องแต่ว่าอันนี้เพิ่นก็คือสิประสบการณ์หลายอยู่ดอกเพราะว่าเพิ่นมีรถฮอดสองคันพู้นใดพี่น้องเจ้าของรถเพิ่นน่ะมันก็น่าสิได้กำไรดีอยู่เพิ่นก็เลยซื้อหลายคันไร่หนึ่งก็ใช้เวลาอยู่ประมาณสิบนาทีสามนาทีนี่แหละพี่น้องไร่ใหญ่ก็อิงตามไร่น้อยไร่ใหญ่กับอันหม้องเลี้ยวหม้องโง่แหละพี่น้องมันรกแหน่มีสิ่งกีดขวางหลายแหน่มันก็เฮิงแหน่เพราะว่าบ้านเราเนาะมันไร่นาบ้านเรามันบ่ค่อยอั่นแปลนดอก <laughs> มีแต่ต้นไม้บ่ได้เอารถใหญ่เบิกมีแต่เอาคนปาดเนาะคันไถไร่ไถนาก็นี่แหละพี่น้องตัวที่มันเหี่ยก็สิเป็นเป็นห่วงคือจั่งซี้เขาเจ้าก็เก็บเอาไปถิ้มใส่กับอันบ่อนที่ว่ามันสิเกี่ยวไปถามราคามาแล้วพี่น้องสำหรับผู้ใดที่ว่าสนใจอยากซื้อรถเกี่ยวข้าวอยู่ในสี่ห้าคน <laughs> รถเกี่ยวข้าวนะเอาไปถามเบิ่งแล้วว่าเราซื้ออั่นคันนี้นะซื้อมือสองราคาประมาณสี่แสนห้าห้าแสนนี่แหล้วหากอันนี้
ใครอยากซื้อ
อันนี้ฮะ
ใครอยากซื้อ
บ่ <laughs> ตามราคามาให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆ
อ๋อกะเดียวมีคนจะซื้อตกใจเพิ่นอ๋อสี่แสนห้าแสนบาท
อ่ะ
ยอมยอม
ราคาประมาณสี่แสนห้าแสนบาทแหละมือมือสอง
เนี่ยก็
เอารถฮุนไดมาใส่
สี่แสนห้าแสนบาท ราคามันก็
ราคามือสองแบบประมาณสี่แสนห้าแสนบาทเขาว่า
ก็ก็ ก็ใครอยู่เนาะคิดว่ามัน
แต่ว่าราคาก็พอฟังอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าเราก็บ่มีเงินซื้อดอกแต่ว่าฟังเบิ่งราคามันก็พอฟังอยู่
ราคาหลักล้านคือเขาเลย
แม่นแต่ถ้ามือหนึ่งก็หลักล้านนะพี่น้องแต่ว่าอันนี้น่ะคือรถที่ว่าคุ้ม
ราคาส่ำรถกระบะเลย
มันคุ้มเพราะว่ามันเป็นหยังมันเป็นรถหาเงินรถพาหาเงิน
แม่แต่ว่าเจ้าของนาก็ต้องดูไปเรื่อยๆ
เจ้าของรถ <laughs> ต้องได้ไปเลยเลยเอ
คืออยู่เนาะคันราคาเติมล้าน
อ จั่งแม่นว่าสำบายเนาะบ่ยากอุ้มกระสอบบ่ยากอุ้มกระสอบเลย เอ๊ะดอกไฟอยู่นี่ก็มีเนาะ <laughs> ข้าวล่มก็เกี่ยวได้บ่ เอ๊ะ เกี่ยวได้เบิดเนาะข้าวล่มก็ ตั๊กแตนก็มี ตั๊กแตน มันสำบายเนาะเทคโนโลยีสมัยใหม่บ่ยากฮอนหามกระสอบ
กระสอบเบิดบ่คือใส่นั่นน่ะ
โอเคพี่น้องบัดนี้เราก็สิเมื่อก่อนมื้อนี้ก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเพื่อเป็นความรู้เนาะว่าอยู่บ้านเฮานี่เพิ่นเกี่ยวนี่เพิ่นเอาส่ำใดพี่น้องราคาเกี่ยวแล้วก็บ้านเฮานี่เขาเจ้ายังนิยมส่ำใดเกี่ยวกับรถเกี่ยวข้าว ก็มื้อนี้ก็อธิบายให้พี่น้องเบิ่งเนาะเพื่อเป็นความรู้ให้พี่น้องกับผู้ใดที่ว่าสนใจอยากเฮ็ดธุรกิจรถเกี่ยวข้าวพี่น้อง ก็เบิ่งคลิปเฮาได้อะเพราะว่าเห็นนั่นหลายคนก็สนใจธุรกิจนี้เนาะเพราะว่าบ้านเฮามันก็
ถามว่าหลาย
บ่ค่อยมีดอกพี่น้องรถเกี่ยวข้าวนะแทบว่าสิบ่ บ่บ่มีคู่บ้านดอกเนาะ ประมาณสิบบ้านต่อคันหนึ่งบางเขตบางเมืองก็ยังบ่มีเลยก็มีพี่น้องรถเกี่ยวข้าวนี่มันนั่นเป็นนั่นรถที่แบบว่าหากะมาใหม่ผู้ใดก็ยังบ่ค่อยนิยมปานใด
ขายหน้าอีแม่ซื้อรถเกี่ยว
ฮะ
ขายหน้า ขายหน้าอีแม่ซื้อรถเกี่ยว
ก็เรียกว่าขายรถอยู่เฮือนซื้อรถเกี่ยวข้าว
ยังขับบ่เป็น
<laughs> ไปพี่น้องมาก่อนขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อที่เข้ามาเบิ่งผู้ใดบ่เข้าใจตัวใดพี่น้องก็คอมเมนต์มาสอบถามกันได้พี่น้อง
ใช่ป่ะ
ตัวใดเฮาตอบได้ก็สิตอบให้เนาะแต่ว่าสำหรับข้อมูลอันใดที่ว่าผิดพลาดที่ว่าเฮาว่าผิดก็ก็ขออภัยนำหลายๆพี่น้องไปก่อนเด้อคลิปนี้